ถ้าทำอะไร ละเอียดไม่พอสังเกตไม่พอโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ทำอะไรแล้ว ไม่ทำให้เป็นระเบียบเรียบร้อยพอ ความสะอาดสะอ้านพอ ถ้าระเบียบไม่พอสะอาดไม่พอ ถึงจะทำยังไงยังไง ก็เข้าได้ตำรับตำราดียังไง ก็ไม่สามารถทำใจหยุดใจนิ่งเข้าถึงพระธรรมกายหรือกายในกายในตัวได้ ตรงนี้เป็นเงื่อนไขสำคัญ เพราะไม่รู้ และการที่ทำอะไรต้องสะอาดและระเบียบแล้วจึงจะไปพบความจริงต่างๆได้นั้น มิเฉพาะในด้านธรรมะ ละเอียดละเอียดเท่านั้น แม้ในเชิงวิทยาศาสตร์ การค้นคว้าอุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ ทุกยุคทุกสมัย ก็ต้องอยู่บนฐานของความสะอาดกับความเป็นระเบียบเช่นกัน ถ้าขาดความสะอาดความเป็นระเบียบซะแล้ว จะทดลองวิทยาศาสตร์ยังไงก็ไม่ได้ผล จะทดลองปฏิบัติธรรมปฏิบัติมรรคมีองค์แปดยังไงก็ไม่ได้ผล เพราะฉะนั้นสะอาดกับระเบียบ ไม่ว่าจะหยิบจะทำอะไรให้อยู่บนฐานของความสะอาดความเป็นระเบียบแล้วก็ ผู้นั้นจะอยู่ทางโลกก็จะประสบความสำเร็จ อันยิ่งใหญ่ในทางโลกได้ ถ้าอยู่ทางธรรมปฏิบัติมรรคมีองค์แปด บนฐานของความสะอาดความเป็นระเบียบ ก็จะเข้าถึงพระธรรมกายได้ หลักตรงนี้ ถ้าไม่ได้ครูบาอาจารย์ที่ดีเยี่ยมจริงๆก็จะจับหลักนี้ไม่ได้ เมื่อจับหลักนี้ไม่ได้ก็เลย หลงเข้าใจผิดว่าหนึ่ง คนยุคนี้คงปฏิบัติไม่ได้ ปฏิบัติได้ในยุคพุทธกาลเท่านั้น สรุปพลาดไปแล้วเนี่ย สอง โมเมไปถึงว่า แม้สมัยพุทธกาลที่มีจารึกเอาไว้นั่นก็คงไม่จริงหรอกโมเมเขียนกันเอามาอ้าวไปโน่นเลย สิ่งเหล่านี้มันเป็นอย่างนี้แหละ สะอาดกับระเบียบเป็นหัวใจของการ ทำใจหยุดใจนิ่งในทางธรรม สะอาดกับระเบียบเป็นหัวใจของการที่จะค้นคว้าศึกษาวิชาการทางโลกหรือวิทยาการใหม่ๆแม้ในเชิงวิทยาศาสตร์ ถ้าที่ไหน ฝึกคน จะจำนวนมากจะจำนวนน้อย จะฝึกลูกหลานของตัวเอง แม้ที่สุดจะฝึกตัวเอง ขอให้มีความสะอาดอยู่บนฐานของความสะอาดกับความเป็นระเบียบเถอะ ที่นั้น ผู้ที่ อยู่ในสนับสนุน ในที่งานนั้นก็ตาม ผู้ที่ปฏิบัติ งานอยู่ใน ที่นั้นก็ตามที่อยู่บน พื้นฐานของความสะอาดความเป็นระเบียบ สะอาดทั้งกายวาจาใจแล้วก็ ที่นั่น แม้ยังสะอาดระเบียบไม่ถึงที่สุดแต่ว่าบรรยากาศของความสงบ บรรยากาศของความร่มรื่นชื่นใจ บรรยากาศของความปรารถนาดีความรักใคร่ซึ่งกันและกันจะเกิด ความปรารถนาดีอย่างนั้นนะที่ความสะอาดเป็นระเบียบแล้วเกิดความปรารถนาดีอย่างนั้นนะ โดยเฉพาะ ท่ามกลางคนหมู่มาก จะไปหาได้ที่ไหนในยุคนี้ ใช่หายาก แต่สร้างขึ้นมาได้ไหม ได้ อยู่ที่ไหน ก็ช่วยทำกันมาแล้วในเงาในธรรมยาตรานี่แหละ หลวงพี่ทั้งหลาย ที่ ถึงแม้เพิ่งบวชเพียงระยะสั้น แค่เดือนเศษๆ2 เดือน เมื่อหนึ่ง อยู่ในระเบียบ หรือในพระวินัยของสงฆ์ของพระ นุ่งห่มก็เป็นระเบียบ แล้วก็รักษาศีลทั้ง227ข้อ ด้วยความตั้งอกตั้งใจ แล้วก็ทำใจหยุดใจนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายแม้จะว่าฝึกใหม่ๆ ก็เพิ่งเดือน2 เดือนนี่แหละ ก็ พยายามเก็บใจไว้ที่กลางกาย เมื่อเก็บใจไว้ที่กลางกายแล้วก็สัมมาอรหังไปด้วย ความคิดร้ายๆความคิดที่ไม่ดีมันเลยหมดไป เมื่อความคิดไม่ดีมันหมดไปมันก็เลยคิดแต่ดีๆพอคิดแต่ดีๆก็คือคิดสะอาดสะอาด คิดสะอาดสะอาด แล้วอยู่ด้วยระเบียบชั้นเยี่ยม ของพระพุทธเจ้าคือวินัย227ข้อของท่าน บวกกับระเบียบที่ดีของใคร ของพวกเราที่ไปสนับสนุนการ เดินธรรมยาตรานี่แหละ ที่เราสงบเสงี่ยมอย่างดีเชียว แต่งเนื้อแต่งตัวก็สะอาดสะอ้าน แล้วก็โรยกลีบดอกไม้ให้ท่านเดินด้วย ญาติโยม ก็แต่งกายสะอาด สะอาดกาย วาจา ก็สะอาด สาธุตลอดทางที่หลวงพี่ท่านเดิน แล้วก็โปรยกลีบดอกไม้ ซึ่ง ช่วยกันปลูก ช่วยกันเด็ด ปลูกมาอย่างดีจ้ะดอกไม้นั่น มีตั้ง7สี แล้วก็ปูเสื่ออย่างดีรองรับ เวลาโปรยก็โปรยเป็นระเบียบอยู่บนเสื่อนั่นแหละให้ท่านเดิน จึงกลายเป็นว่า ตัวหลวงพี่บวชใหม่ๆก็ กาย ใจ ก็เป็นระเบียบและสะอาดอยู่ในตัว พวกเราเองที่ไปโปรยกลีบดอกไม้ปูเสื่อให้ด้วย ก่อนจะปูเสื่อก็กวาดถนนหนทางอย่างดี เป็นฝ่ายสนับสนุน ฝ่ายสนับสนุนก็สะอาดระเบียบทั้งข้างนอกและข้างใน ข้างนอก ก็เตรียม เสื่อ เตรียมกลีบดอกไม้ แต่งตัวก็สะอาดสะอ้านวาจาก็สะอาดสะอ้าน เข้าแถวกันสองข้างทางเป็นระเบียบเรียบร้อย แล้ว ก็รักษาศีลอยู่ด้วย ตกลงกายใจก็ทั้งสะอาดทั้งระเบียบกายวาจาใจสะอาดและระเบียบ ทั้งหลวงพี่ ที่เดินอยู่ ธรรมยาตราอยู่ พวกเราก็ กายวาจาใจก็สะอาดระเบียบทั้งข้างนอกข้างใน อยู่สองข้างทางนั้น เปล่งวาจาสาธุตลอดกาล สะอาดและระเบียบอย่างนี้ล่ะ สองข้างทางที่ผ่านไป จึงบังเกิดความสงบร่มรื่นขึ้นมาโดยอัตโนมัติไม่ต้องมีใครไปทำอะไร ญาติโยมสองข้างทางก็ได้ปลื้มใจว่า เกิดมานี่ไม่เคยเห็นนะ ที่จะมีพระ จำนวนเป็นพัน ทั้งสะอาดและระเบียบ เรียบร้อยเนี่ย ไม่ใช่มายืนต่อหน้ามาเดินต่อหน้าระยะทาง ยาวอย่างเนี้ย แล้วเมื่อมันรู้ว่าพระเหล่านี้จริงๆก็เพิ่งมาบวชกันได้เดือนสองเดือนเนี่ย ขนาดเพิ่งฝึกตัวเดือนสองเดือนเนี่ย อย่างสะอาดอย่างระเบียบเรียบร้อยอย่างนี้แต่ สะอาดทั้งภายนอกสะอาด ทั้งภายในหรือเปล่าโยมมองไม่เห็นแต่บรรยากาศมันบอกว่า ท่านต้องสะอาดทั้งข้างในด้วย ระเบียบทั้งความคิดของท่านด้วยแต่ขนาดไหนนะไม่รู้หรอกแต่ต้องเป็นอย่างนี้แหละ เพราะบรรยากาศมันบอกมันเอื้ออำนวยให้คิดอย่างนั้น ส่วนหลวงพี่เองนะท่านก็รู้ ระหว่างที่ท่านเดินไปนะ ใจของท่านนะมันก็อยู่กลางกายมั่งไม่อยู่มั่งเหมือนกันแหละ เพราะท่านก็มือใหม่นี่นะเพิ่งบวช แต่ท่านก็ได้พยายามแล้ว ซาบซึ้งน้ำใจโยมโยมก็อุตส่าห์ อยากจะเห็นอยากจะรู้ว่าพระที่ กายวาจาใจสะอาดและระเบียบเป็นยังไงนะก็มาเตรียมสถานที่ให้ท่านเดินให้ท่านปฏิบัติ พอเห็นแล้วก็รู้นะหลวงพี่นะเพิ่ง2 เดือนยังไม่หมดกิเลส ใจยังไม่นิ่งสุดๆหรอกแต่ก็นิ่งกว่าธรรมดาเยอะแยะแล้ว เห็นแล้ว โยมก็ปลื้มทั้งสองข้างทาง ท่านเองท่านก็ปลื้มของท่านว่า เราเนี่ย ก่อนหน้านี้ ใจก็วอกแวก คำพูดบางทีก็ไม่เข้าท่า การกระทำหลายๆอย่างก็ไม่ค่อยสะอาดระเบียบอะไรนักหรอก ทำให้ นั่นแหละที่มาบวชงวดนี้นะ บางรูปก็มาด้วยความตั้งใจจะฝึกกายวาจาใจให้สะอาดให้ระเบียบ บางรูปว่าโยมพ่อโยมแม่ไล่มา ตัวเองอาจจะเต็มใจไม่เต็มใจแต่พ่อแม่ไล่มา ด้วยความรักความเคารพพ่อแม่อ้าวก็เลยมาอ้าวดีเหมือนกันถือโอกาสมาฝึกตัว จะได้บุญไปด้วยบุญหน้าตายังไงก็ไม่รู้ละแต่ว่า ต้องได้บุญนะพ่อแม่ก็ว่าอย่างนี้ บุญหน้าตาเป็นไงอย่างนี้หน้าตาเป็นไงยังไม่รู้หรอกแต่รู้อยู่อย่าง พอมาบวชแล้ว เป็นไง ใจมันชุ่มชื่นดิยิ่งระหว่างเดินทางเดินธรรมยาตรา ใจมันชุ่มดิอ๋อ ไอ้ใจมันชุ่มมันชื่นดีนะ นั่นนะเป็นอาการอย่างหนึ่งของบุญนะ ยังไม่ใช่ตัวบุญ ตัวบุญจริงๆยังมองไม่เห็น เพราะว่าชั่วโมงฝึกมันยังน้อย แต่ตั้งใจฝึกไปเถอะ อีกหน่อยท่านจะเห็นเอง นะ อย่าเพิ่งรีบสึกไป ใจนิ่งนิ่ง นิ่งเต็มที่ถูกสัดส่วนเข้า เดี๋ยวท่านจะเห็นบุญในตัวเองว่าอ๋อ ระยะที่เราเดินธรรมยาตรานะบุญมันเกิดเป็นสายอยู่ข้างในนะเนี่ย แต่อีตอนนั้นมันไม่เห็น ไปนั่งสมาธิใจใสๆเขาจริงเดี๋ยวจะเห็น แต่ทั้งๆที่ไม่เห็นแต่รู้ว่าเว้ย ขณะที่เดินไปนะใจมันชุ่มไอ้ชุ่มชื่นในอกในใจนั่น เป็นอาการของบุญ ไม่ใช่ตัวบุญ อยากจะรู้บุญ เนื้อตัวเป็นยังไง อันนั้นต้องฝึกอีกสักหน่อย แล้วท่านจึงจะเห็น ญาติโยมก็เหมือนกันที่โปรยกลีบดอกไม้ให้เราเดิน โปรยไปก็ชื่นใจไป รู้แต่ว่าชื่นใจ แต่บุญหน้าตาเป็นไงไม่เห็นหรอก ก็ต้องบอกว่าก็เช่นกันนั่นแหละโยญาติโยมทั้งหลาย หาเวลานั่งให้เยอะๆ ถ้าได้สักนั่นแหละ เช้าก็ทำบรรจักสักจบหนึ่ง เย็นก็ทำบรรจักสักจบหนึ่ง พอจบแต่ละครั้งแล้วก็นั่งสมาธิต่อสักครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวใจก็สะอาด และใจก็เป็นระเบียบ แล้วบุญเป็นไงเดี๋ยวก็เห็นเองอะไร ถ้าเห็นบุญแล้วแล้วก็ การที่จะเห็นพระธรรมกายในตัวก็ไม่ยากละ มันก็เป็นอย่างเงี้ย แต่ว่านั่นแหละ ไอ้ที่มานั่งพูดได้อย่างนี้นะ ถ้าไม่เจอคุณยาย ก็พูดไม่ได้ ไม่โดนคุณยายเคี่ยวเข็นมาก็ไม่ได้ ก็มีอาการเหมือนพวกเรานั่นแหละ คือไม่อยากจะเชื่อนะ ว่า คนยุคนี้ จะสามารถปฏิบัติมรรคมีองค์แปดให้ใจหยุดใจนิ่งและเข้าถึงพระธรรมกายในตัว จะเห็นบุญได้ ก็ไม่ค่อยอยากจะเชื่อนักหรอก แต่ว่า เมื่อพบคุณยาย พบพระเดชพระคุณหลวงปู่ ก็พอมีบุญ